สวัสดีครับก็เซลล์ร้อยล้านนะครับ ว่ากันว่า top sales เนี่ยกับเซลล์ธรรมดาเนี่ยมันต่างกันตรงไหนรู้ป่ะ มันต่างกันตรงการจัดลำดับความสำคัญของงานครับ ต่อให้อยู่บริษัทเดียวกันทำงานเซลล์เหมือนเหมือนกันนะตำแหน่งเดียวกันนะครับ เรียนรู้สินค้าอะไรพอๆกันมาแล้วอะแต่ความแตกต่างนะครับ ผมไปวิจัยมาแล้ว มันคือที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยแหละ การจัดลำดับความสำคัญของงานนะย้ำอีกครั้ง top sales เนี่ยเขาจะรู้ดีครับว่างานสำคัญสำหรับการขาย ผมจะย้ำนะครับว่างานที่มันเกี่ยวกับเรื่องได้เงินน่ะสำคัญหมด แต่เดี๋ยวมาจัดลำดับว่าอันไหนอ่ะสำคัญที่สุดนะครับ จากมากไปหาน้อยเลยนะ อันนี้แหละถ้าเกิดคุณยังสงสัยว่าทำไมเพื่อนร่วมงานเราเป็น top sales ได้นะ นอกจากคำว่าวินัยนะ อันนี้คือแบบขยันพอๆกันด้วย มันคือเรื่องที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยนะครับ ความสำคัญอันดับแรกสุดเลยนะครับสำคัญมากที่สุดเลยก็คือสำหรับผมเลยนะ คือการมี lead ครับ มีลูกค้าให้วิ่งเนี่ยแหละ ไม่ว่าลูกค้าจะเข้ามาหาเองหรือว่าเราไปล่าเองนะครับ จุดกำเนิดของทุกสิ่งนะครับ หัวใจของการขายอ่ะคือการไปเจอลูกค้าจะเก่าหรือใหม่จะเข้ามาหาอย่างที่ผมบอก หรือลูกค้าบอกต่อ ถ้าเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษเขาจะเรียก prospect นะ prospect หรือ lead ก็เหมือนกันนี่แหละ คือลูกค้าผู้มุ่งหวังนะ ชาวบ้านชาวบ้านเลยก็ลูกค้าตรงสเปคนี่แหละ อาจจะไปตั้งแต่แบบติดต่อเข้ามาทางเว็บนะครับ เจอในงานสัมมนาหรือว่าลูกค้าบอกต่อเนี่ย หรือโทร cold call เลยก็ได้อันเนี้ยคือการหาลูกค้าตรงสเปคทั้งหมดนะครับ ซึ่งคุณจะต้องใช้เวลาเรื่องนี้แล้วก็ลงมือทำนะ อย่างที่ผมบอกจะโทรไปหาจะไปเยี่ยมลูกค้าเก่าจะอะไรก็ช่างเถอะ แต่ทุกวันต้องมีการหา lead นะครับ ต้องมีการเข้ามาของ lead ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยหา lead ถ้านั่งว่างๆตบยุงเนี่ยไม่ได้ตังค์ครับ ดังนั้นเรื่องแรกของตัวของนักขายระดับ top เนี่ยคือต้องมี lead เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมาถึงลำดับที่สองสำคัญพอๆกันเลยก็คือ lead เข้ามาแล้วก็จะต้องนัดเจอหน้านะครับ เจอกันแล้วก็คุยแบบตัวต่อตัวนะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ออนไลน์เท่าไหร่ละเพราะว่าเจอหน้ายังไงก็ดีกว่านะครับ คือ lead ทั้งหมดที่มีเนี่ยลูกค้าเก่าหรือใหม่หรือใดๆโทรไปนัดซะนะครับ ส่งข้อความส่งอีเมลส่งไลน์ไป นัดให้วันวันหนึ่งเนี่ยสำหรับ top sales นะครับ เค พี ไอ เขาอาจจะมี สามถึงสี่ นัดเลยทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะไปเยี่ยมลูกค้าหน้าเดิมๆ ไปหาลูกค้าใหม่ อันนี้ดีหมดนะครับ เป็นกิจกรรมที่ถ้ามีประชุมอะไรมาแทรกแล้วไม่เกี่ยวหรือไม่สำคัญจริงๆอ่ะคุณต้องทิ้งนะครับ แล้วก็ไปบุกตะลุยในการไปเจอหน้าลูกค้านะครับ อันนี้บอกเลยว่าสำคัญพอๆข้อแรกเลยนะ ผมว่าทุกคนไม่เถียงนะครับ คุณจะต้องมีวิ่งหาลูกค้า วันไหนไม่มีวิ่งเนี่ยไม่ได้เงินนะ ดังนั้นอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยผมว่ามาคู่ๆกันเลยครับ ต่อเลยครับอันดับสามครับก็คือช่วงเจรจาต่อรองปิดการขาย ก็สำคัญสิใช่ไหมฮะแสดงว่าเราคุยแล้วสร้าง pipeline present อะไรมาเรียบร้อยแล้วแหละไอ้เรื่องเจรจาต่อรองเนี่ยค่อนข้างซีเรียสนะครับมันเป็นเรื่องผลประโยชน์เนาะเรื่องความพึงพอใจเรื่องข้อโต้แย้งต่างๆนะครับไปจนถึงปิดการขายเนี่ยซึ่งเราต้องคุมเกมให้ได้นะเพื่อให้มันได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดเอาเงินเข้าบริษัทเนี่ยอย่าลืมนะลูกค้าเซ็นซื้อเรายังไม่พอเนี่ยเราจะต้องเก็บตังค์ให้ได้ด้วยนะครับและไอ้ขั้นตอนนี้ที่มันสำคัญก็คือว่ามันจะต้องมีการเปรียบเทียบกับคู่แข่งนั่นเองนะครับคุณหนีเรื่องนี้ไม่ได้นะก็ต้องมีกลยุทธ์ที่สุดและถือว่าใช้เวลาในการวางเรื่องของงานหรือว่าอะไรที่จะต้องสำคัญโดยเฉพาะไปรายใหญ่ใกล้ปิดเนี่ยบอกเลยว่าการเจรจาต่อรองกับปิดการขายเนี่ยสำคัญสุดๆเลยนะครับฟันธงนะครับ อันดับที่สี่ครับติดตามงานครับบอกเลยว่ามันเป็นเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพของ pipeline อ่ะสุขภาพของดีลให้มันแบบเขียวตลอดนะครับไม่ใช่ว่าเปิดการขายดีแล้วก็ไม่ตามเลยอย่างเงี้ยลูกค้าก็หายนะเพราะว่าโครงการ B2B ใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ใช่การตามแบบโทรไปถามว่าพร้อมซื้อหรือยังใช่ปะแต่มันจะต้องทำกิจกรรมทำข้อมูลทำ proposal ทำ demo ทำเวิร์กช็อปทดลองใช้มีส่วนร่วมเนี่ยไอ้พวกนี้สำคัญหมดซึ่งมันจะไปรวมกับกิจกรรมไปเจอลูกค้าเก่าด้วยนะครับก็เลยมี activity ที่ได้เงินแน่นอนเนาะดีลมันก็จะเดินหน้านะครับแล้วก็ความเร็วในการตัดสินใจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะถ้าคุณตามงานดีแล้วก็มีการ แบบตามแล้วมันเป็นประโยชน์กับลูกค้าเสมอครับนะอันนี้จะเป็นประโยชน์มากทีนี้เราตามงานดีแล้วเนี่ยก็จะต้องมาอันดับต่อไปเลยสำคัญเหมือนกันครับเป็นเรื่องรายงานการขายนั่นเองหรือว่า CRM เนาะคือการกรอกสถานการณ์นะครับกรอกสถานะ pipeline สุขภาพดีลต่างๆนะทำให้เรา forecast นะหรือพยากรณ์ยอดขายได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับก็จะรู้เลยว่าดีลไหนต้องใช้เวลาเร็วที่สุดส่วนใหญ่ CRM จะบอกเลยดีลด่วนสุดๆคือใกล้ปิดแล้วฟังนะครับใกล้ปิดแล้วเรายอดเยอะ ก็จะจัดลำดับความสำคัญอีกก็คือว่าไอ้ pipeline ไหนมันก็ยังระหว่างทางยังไม่ได้เกิดมากเนี่ยก็ไปโฟกัสที่หลังก่อนแต่ถ้าด่วนแล้วใหญ่นะครับต่อรองอย่างเงี้ยคือต้องเร็วหรืออันไหนเสียเวลาแล้วตามแล้วไม่ค่อยคืบหน้าก็เอาไว้ไว้แบบท้ายๆนะครับแสดงว่าไอ้ดีลอันไหนโคตรสำคัญเนี่ยก็ต้องติดตามก่อนแน่นอนนะครับที่สำคัญนะถ้ารายงานการขาย CRM เนี้ยบเนี่ยเจ้านายรักเรานะครับอันดับที่หกครับก็คืองานเอกสารแอดมินนะคือเข้าใจแหละมันน่าเบื่อแล้วอาจจะแทบไม่สำคัญเลยแต่ว่างานพวกนี้อยากให้เคลียร์ให้เร็วนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นเอกสารเช่นแบบทำสัญญาส่งแบบฟอร์มอะไรให้กับทางลูกค้าหรือคู่ค้านะหรือว่าการเบิกค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็สำคัญนะเบิกค่าใช้จ่ายมันเป็นเรื่องค่าน้ำมันบ้างค่าไปเลี้ยงลูกค้ามันต้องรีบเคลียร์นะครับมันยุ่งยากต้องรีบเคลียร์จะดีมากถ้ามีแอดมินช่วย นะหรือถ้าไม่มีก็ต้องมีเครื่องมืออ่ะเออแบบมี เอ ไอ มีอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยนะครับมี ไฟล์ Word ไฟล์อะไร Copy ให้มันง่ายนะครับ สุดท้ายครับก็สำคัญนะครับก็คืองานฝึกอบรมพัฒนาตัวเองนั่นเองนะครับ อย่างเช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่ลงทุนกับตัวเองระยะยาวนะครับหรือศึกษาผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเงี้ยทักษะการต่อรองเจรจาการขายอะไรต่างๆ ไปเรียนสัมมนาไปเรียน เอ ไอ อย่างเงี้ยไปปรับปรุงการ present นะครับไปปรับภาษากายเนี่ยอันนี้ก็เป็นระยะยาวเนาะแต่มันก็สำคัญรองๆจากกิจกรรมข้างต้นที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ ก็จะในนี้แหละนะครับมี เจ็ด อันดับที่แบบคัดมาแล้วว่าสำคัญแล้วก็เป็นผลเลยแหละที่ทำให้คนคนนั้น top sales เนาะ ดังนั้นนะครับใดๆที่มันไม่ได้กล่าวไว้เนี่ยไม่สำคัญ ฟันธงนะครับไม่สำคัญก็คือว่า มัน มันไม่สำคัญอ่ะ มันสำคัญน้อยมากอย่างประชุมภายในเนี่ยเอาตรงแบบ ไม่ได้มีผลอะไรกับยอดขายนะครับประชุมก็เท่านั้นก็ต้องทำให้มันรวดเร็วนะครับแล้วก็เคลียร์เวลาไว้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลล์ล้านนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ Sales Mastery วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ B2B Enterprise ตามที่ผมสอนเลยนะครับยังว่างอยู่นะสะดวกก็ติดต่อได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ